อันแรกเลยนะคะ blow สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12หยุด very good เก่งมากขออีกหนึ่งเที่ยวนะคะ นิ่งๆเลยลูก ลมนิ่งมาก เป็นตัวอย่างที่ดีนะ เดี๋ยวจะเอาให้น้องๆดู เตรียมตัว blow 4วินะคะสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หยุดสองสามสี่ blow หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12หยุด very good เก่งมาก